เพราะว่ามาเห็นจังซี่แล้วอะตู้เย็นมันควร มาอยู่หม้องนี้พอดีไหม
เก็บทุกเม็ด
พอมาเห็นจังซี่แล้วตู้เย็นมันอยู่หม้องนี้รู้สึก พอดีเลย เออสิว่า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้อยู่หมายถึงว่าสิหย่อนไฟมา มาใส่ปลั๊กให้
ไปวางครับผม เลย
เนาะ เออ
ให้นั่นไปแล้ว
มันสิพอดีเลยอันนี้ผมก็วางมินิบาร์วางแก้ววางอิหยัง
ผู้รับเหมาอยู่
แต่ว่าก็ใส่พันเลย ใส่ก็ได้ ก็คือ
เจ้าแรง
อย่างอื่นมันก็แต่งเยอะ เป็นขอบมีขอบหยัง
สว่างอยากได้ไหม อยู่ห้องพระอยู่กินมัน
หาประตูสีเข้มก็ได้ แต่ผมเลือกมื้อนั้นผมว่ามัน แต่ว่าผมว่าเป็นอย่างไรผม ก็มาจากแบบ งามก็คือสั่นรถเลยทีเดียว เรื่องของคนเราก็ประกอบ อันนี้มันหลายส่วนนะศิลปิน เพราะว่ามัน มันใส่สุขภัณฑ์เรามันก็สิ
เริ่มต้นเลยครับคุณบอย
ค่าห้องพัก
แบบ
ประมาณ700-800
ไม่จะสื่อ
เริ่มต้นเนาะ วันธรรมดา แต่ที่นอนแบบอย่างดีเลยนะที่นอน
ครับ
แต่ ผมมักอยู่กับการใช้ตู้เย็นถ้าสมมติว่ามัน ได้ใช้ตู้เย็นพอดี แม่น เรามีแค่ นี้ เรา ข้างล่างก็ใส่รองเท้า
แจ้งช่างไฟเพิ่นให้เพิ่นย้าย
เดี๋ยวให้อันนี้ให้เพิ่นเฮ็ดให้เลย หมายถึงว่า
ได้
อันหมายถึงซองของนี่นะให้สร้างเฟอร์นิเจอร์เพิ่น
เมื่อวาน
แล่นให้นะ
ผมก็คุยช่างไฟแล้วบอกว่าให้เอาตู้เย็นมาไว้ตรงนี้
บ่ต้องเดี๋ยวจะไปแจ้งเดี๋ยวพี่โอจะแจ้ง
เขาบอกว่า
อ๋อ
ช่างไฟไปเพราะเพิ่นสิรู้
ขอบคุณครับ
มื้อนี้คือบ่เข้าเมื่อวานเข้าอยู่ที่ช่างไฟ
ไฟข้างบนฝ้าข้างบนก็ใส่เหมือนบ่อ้าย
ว่าเหลือ
ตัดไมโคร
แผ่นนี้ติดได้สามห้อง มันขึ้นโค้งไว้แต่ว่าบางส่วนแต่ว่าบ่ได้ขึ้นแผ่น
งานไฟน่ะทยอยใส่แล้ว
แม่นครับ ไฟชั้นสองติดเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ
เอาเมตร9ครึ่ง
โอ้อันนี้แม้เมื่อนั้นนั่นที่เขาเจ้ามาออกแบบของล็อบบี้
อันนี้เมตร7ครึ่ง
แต่ว่าเขา เป็นอย่างมันแคบ เห็นเพิ่นมาเฮ็ดช็อปกาแฟอยู่เฮ็ดช็อปเครื่องอันบาร์อยู่หม่องนี้แม่นบ่ มื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดบาร์อยู่หม่องนี้ ผมไปออกแบบ
อันนี้สบายอยู่
เออผมว่าให้มันแยกส่วนเลยหม่องนี้ อันนี้คือเราไปเฮ็ดช็อปกันระแนงกันมา บาร์อยู่หม่องนี้ บาร์อยู่หม่องนี้แล้วก็ ในส่วนนี้เลยอันนี้กั้นฉากมาอันนี้กั้นฉากมาอันนี้ให้มันเป็นส่วนของ อาจจะได้เฮ็ด ระแนงมาไว้
มัน
มันก็อยู่นำกันเนาะ
ครับแม่น
ผมว่าล็อบบี้มันสิบ่งาม อันนี้ล็อบบี้แบบมันมีหม่องสิไปเอาหม่องนี้ผมสิเฮ็ดตู้โชว์ เฮ็ดตู้ตรงนี้เลย ตรงนั้นบัดนี้เราก็มาอันนี้เป็นล็อบบี้อันนี้เป็นไอ้เคาน์เตอร์บาร์เนาะเราก็ไปนั่งแบบเฮ็ดเก้าอี้นั่งกิน บัดนี้มัน
มันก็ช่วง
ปูกระเบื้องชั้นสองครับ
ยังครับกระเบื้องบางเขามันนี่คือยังเงียบๆในสงสัย จู่ๆโทษนั่งอีกรอบนึง กระเบื้องพื้น
อันนี้คือเป็นบาร์ ชั้นบนก็แล้วเลย
ชั้นบนยังเก็บ งานอยู่ เพราะว่า มันไปข้าง เพราะว่า มันมีระดับหนึ่ง มันก็ แต่ว่า มันบ่เข้าใจ คือเทลงแล้วมันก็ดีแล้ว เอาป้องกัน ว่า
อันนี้มันบ่ลงน้ำเลย เพราะว่าตัว
เพราะว่า
ในห้อง
โอ้ น้ำดี มันบ่ไปแต่ว่าไอ้ตัว น้ำดีมันบ่ เพราะว่าตัวเราน้ำตัวน้ำมันเป็นเรื่องดี เป็นก้อนใหญ่ มันเองมันเทียบลงไปมันบ่ได้ ต่อลงไปก่อนเทน้ำก่อน
อืม
มันเทลงไปแล้ว เขารู้ว่ามันดีเขาบ่ได้หรอก
แม่น
คือว่า เขาเต็มกับปลาเขาคือแค่ท้อง มันบ่มามี มันด่วนโพดแน่ดินไหม มันไม่ดัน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  ดันไปใส่ท่อยางท่อแตกท่อหักนี่นะ มันสิเทน้ำบ่
มัน
แต่ว่าตัว
เสือมัน ย่านมันจุกจิกนะ
น้ำนี่ บอกว่ามันคือเข้า แต่หน้าแค่นี้ครับ
แม่น
ผมบอกว่าต่อน้ำ กาวน่ะใส่หลายๆโหลด กาว ใส่หลายๆเขา น้ำดีน่ะพวกน้ำจริงอ่ะบ่ปานใดดอก ถ้าเป็นพวกน้ำจริงส่วนมากบ่ค่อย น้ำดีนี่ อันตราย เอาจ้ะ เอาจ้ะ เอาจ้ะน้ำ
ความไป
เดี๋ยวนอนไปดีครับ
นอนแล้ว
พี่ตู ได้ไปสร้างไว้อยู่กำแพง
มาจอบ มาจอบมาจอบ
ไปฮ้อนพี่น้องไปย่างก็ได้ดอกฮ้อนหลาย แต่ได้
แข็งมาแล้ว ทางมาเดี๋ยวไปลงเลยแล้วลงเลยลงเลย
เป็นยังสิ
จ้ะลง แมนอยู่หลังร้านค้านี่ละเจ้าลง
ไอ้เรื่องตามเรียนด่วน ดินสไลด์เพราะว่า มันได้รับไผ่ทางไป
อันนี้นัวลง20รถเลยหนูย่าน มันบ่พอให้เราไอ้บ่เป็นหยังสิแม่ เลยเรามากองไว้เลย หรือว่าเราขุดนี่แล้วก็เลยให้เราเกลียลงให้ค่ะพ่อรถแล่นหมดเลย
ถ้าอยู่ฝนบ่ตกแต่ว่าดินบ่เป็นตะเฮ็ด
เพิ่นว่าเดี๋ยว
ดินเพิ่นเอาอยู่ไสหน้าหมู่หั่น
เพิ่นเอาบ่อใหม่เลยได้แม่
ติ
จ้ะลงบ่อใหม่แล้วเพราะว่ามื้อนั้นหนู
บอกบ่ลูกแม่บอกเอาไปถมให้หน้า มองลงถนนหน้าคู่รัดสอง
บอกว่าเพิ่นนั่น เพิ่นว่าเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวมือฮื้อผมจะลงบ่อใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวผมจะเอาดินบ่อใหม่ไปให้ดินบ่อใหม่มันงามแล้วว่ะ
บอกเขาไปลงหนทางแบบสองรถ
แต่ว่าเราหูอยู่บ่แม่
โอ้ยแม่บอกโอภาสแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับผม เห็นแล้วปลื้มใจนำน้องครับฝากคุณศิริชัย
ทางลงให้หน้ามันลงบ่ได้มันสั้น
คิดย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นต้องเคยเดียว
เกียร์ไปข้างใต้ ลงล่างเลย
ขอบคุณมากครับ
หมุนหมุนหมุน
ตาบวมๆหน่อยมันบอยนอนมาตลอดทางเลย
ใส่ขีดไว้เด้อ
แม่สวนีสวัสดีครับ
โอ้นี่เลยรถจอดของเยอะ มันพ่อเป็นข้องดีแม่ของพยาชนเป็นข้องดี
แม่แตนก็ยากแต่นำเฮ็ดนา
พ่อแม่เห็นรถเห็นอันออกไปส่งให้เจ้ามันจะเป็นแถวดีแท้ปะนะ
<laughs>
แท้มันรถอันนี้เอง
อย่าไม่เรื่อยอย่าไม่เรื่อย
แต่6 เมตร6 เมตรที่วัดไว้หกย้ำมาเรื่อยๆ6 เมตร6 เมตร
อย่าไม่เย็ก เออมึงขีดไว้อยู่ไหน
ขีดไว้อยู่ซ้าย
เจมบอลเพิ่นว่ามาสามคน
นั่นละละระยะนั่นละ
มาได้ไหนสามคน
อ่านละ ผมขีดไว้ทีละนี้วัดเอา
เก็บไว้ที่ไหน
ขอบพระคุณครับผม ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นงานเก็บแล้วครับ เจมส์บอนด์เจมส์บอนด์มาฮอดจักโมง
บอลมาฮอด8 โมงครับ
โอ้ซ้ำๆกัน
ตัดอะไรอยู่
สิ
เบิ้ง สมตัวใจ ไอ้
บ่พักมันสิบ่ได้ก่อขึ้นมาอีกติอ้าย
ยายแจ๋วเนี่ย
ที่แล้วก็พักอยู่แล้ว
<laughs>
เจ้าที่ต่างกันกับ
เอาวันเห็น บอลอยู่เลยว่าไปจอบไปนะ
เห็นกัน เบิดคลิปคนละกันดี ฮะ ก็จอบเลย
อันนี้ก็ว่าสิไปตัดผมคือกันผมยาว
บอลว่าจะมาจอบดูมาหลายเทื่อแล้วเนี่ย
เอิ้นคนมาพักหลายๆเด้อ เจมส์บอนด์
ที่ร้านกาใส่อันเอฟซี
FC พระเอกเจมส์บอนด์เหมา
แม่ใครแม่มันเอิ้นกันมา เรียกแม่ใครแม่มันเรียกมาเลย
ให้พักได้ ใบพักให้พักได้ห้องละหลายคนเลย กันแฟนคลับหมอลำ
จำกัดห้องละ
อัดกันอยู่มันจังม่วน
ห้องน้ำทั้งนี้แล้วแต่สภาพบอกว่าดึงออกมาเมื่อกี้
หลายคนมันมวน หลายคนมวน
ไม่จะดึงออกมาทำไมวะ ไม่ดึง
เอา
ขวา
ว่าไอ้เจ้าบ่
แล้วนี่เหลือไปทำไม
มีรถไปแล้วไปรถ
นี่ถามเพิ่นบ่เนี่ยถามคุณบ่อย
ครับครับผม
เอาชนเสาเลยบ่ได้บ่คุณบ่อย
ลองเอาเข้าเบิ่งครับ
หน้าลองเอาเข้า นี่แหละมันสิเรียบร้อยกว่าได้ครับนะอันนี้เขาก็เก็บอันนั้นเอา แปะฟุ้งกาคนนี้ไหม
ก็ได้ครับได้อยู่
ว่าเรือไปปุ๊บมันสิเป็นช่องว่างนะมันสิเกิดคำถามว่าเรือไว้ที่หนังนะ
เออแม่นอยู่ โอเค
แต่แบบห้องมันชิดมันบอกคุณอ่ะ อันนี้ผนังข้างนอก
ได้ครับเอาไว้แบบนี้ดูทุกคนกระจกอันใหญ่มากครับ
อันนี้หน้าเสาเลยใช่ไหม เอาเลยนะ
สำหรับห้อง
เลยเนาะ
คนที่มักแต่งตัว
เพื่อเราแต่คุยกันกับผู้ใหญ่แค่ว่าให้แบ่งครึ่งหนึ่งแล้วไอ้ครึ่งหนึ่งใส่กระจกกระจกก็อยู่ตรงกลางแต่ว่าโซนนั้นก็ทีวีไปอย่างเดียว แล้วแต่คนทำได้ เฮ้ยสวรรค์บอลเตรียมไว้เหรอโอ้ย
สีเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็น ออกในโทนสบายๆหน่อยนะครับทำให้ไม่อึดอัด อ๋อไม่ทันเอาให้ทัน26 มิถุนาไม่น่าจะทันครับ กระจกอยู่ตรงกลางไม่ได้เพราะตรงกลางเป็นทีวีครับผม กลางห้องเป็นทีวีนะครับ กลางห้องเป็นทีวีครับ ชิดไปมุมนั้นแล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้หนึ่งตัวไว้แต่งตัวแล้วก็ทำงานด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็จะได้มองเห็นแบบ วิวข้างนอกด้วยครับ
มันก็อะไร
ผู้กันนิชนันปุริสาย สุดยอดผู้นำเป็นคนเก่งขยัน โอ้ขอบพระคุณค่ะโทนสีแบบนี้สบายใช่ครับ มันก็จะอันนี้ก็คือยังมันยังไม่เสร็จรายละเอียดตรงพวกมุมพวกริมพวกอย่างเสีย มันยังไม่ทันได้เห็นมันก็เลยดูแบบไม่ นั่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ให้มันเสร็จกันเนาะทุกคนมันก็จะดูเรียบร้อย มื้อนี้ได้บ่ แต่พื้นสวยมากเลยทุกคนพื้นก็จะเป็นสีแบบ หินอ่อนควันบุหรี่ขาวขาวหม่นหม่นใสๆนะครับ เนี่ยไว้รองรับ ลูกค้าผู้มีภารกิจมาที่มหาสารคาม อยากเห็นตอนเสร็จสมบูรณ์จังรอนะครับ ห้องน้ำชั้นแรกจะเป็นแบบนี้นะฮะ ชั้นแรกจะเป็นแบบแนวใหม่แต่ว่าชั้นสองชั้นบน สองชั้นข้างบนจะเป็นสีขาวล้วนพื้นสี ดำนะครับ พื้นสีดำเป็นลายตะไคร่แต่ว่า ข้างบนเนี่ยจะเป็นลายสีขาวนะฮะ เป็นสีขาวล้วน บางที โรงแรมผมก็ไม่ชอบอะไรที่มัน มีลวดลายเยอะถ้ามีลวดลายหลายมันก็ดูแคบดูอึดอัด แต่ถ้ามันเป็นสีโทนสว่างสบายสบายสิมันก็สี ดีบวกกับ ชุดผ้าปูที่ สีขาว
นี่ถ้าอย่างนี้คุณบอยให้ช่างไฟก็โยงสายไปเลย
ครับครับโอเคห้องตอบต่อไป
ต่อไปครับ
บอกเขาแล้วครับ
ครับ
พี่อ้วน มองหันแหนสร้างไฟเพิ่นโยงแจ้งสร้างไฟแล้วอันบ่ ครับห้องอื่นๆแต่ว่าสองห้องนี่ให้เขาเจ้าเฮ็ดเลยได้บ่
สร้างไอ้สร้างนี่นะครับ
อืม ครับ ขอบคุณครับ
ว่ากัน ผมล่ามครับผมไป
น่าจะไปเปิดและปิดวง เปิดวงวันที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณ 25 กันยาครับ 25 กันยาก็คือทันครับผม อาจจะเป็นพุละ 9 กันยา เปิดโรงแรมเดี๋ยวดูวันดูเลย
เอาข้างล่างก่อนเพื่อยิงข้างล่างก่อน
อะไรเยอะนะลมลมบอก มันก็ล่วงไปแล้วนึกว่าไหม ผม ออก เอาซอยโคมิก้ามาแกะเลยไหน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน นี่เป็นหัวเตียงนะครับ หัวเตียง แต่เตียงนี้ก็จะเป็นอย่างดีเลยนะ เตียงนอนที่นอนก็จะเป็น อย่างดี ซอยแอนนอนหรือจ้าพนะ นอนได้ทุกคนเลยครับ เป็นโรงแรม เฮ็ดโรงแรมครับบ่แม่นเฮ็ดบ้านส่วนตัว บ้านส่วนตัวเดี๋ยวอีก จักประมาณ ให้ทุกอย่างเข้าที่ก่อน ปีสองปีก่อน ก็ถือว่าเป็นโรงแรมขนาดกลางนะครับ40กว่าห้อง40กว่าห้อง50ห้องนะครับ ขนาดกลางแต่เราทำพวกที่นอนพวก ที่นอนราคาบรรยากาศในห้องให้เป็น5ดาวเลย ราคา ประหยัด เข้าออกได้หลายทางครับอยู่ กลาง คำเลียง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เห็นบอสว่าจะทำสระด้วยยังครับผม ยัง เดี๋ยวปรับพื้นที่ดูก่อน บ้านเดี่ยวยังเจอปลวกเลย แม่นหยังน้องบ้าน <laughs> ดีใจด้วยขอบคุณดาวครับ ขอบคุณดาว350ดวง อันนี้ก็จะไปขอนแก่น กลับบ้านขอนแก่นแล้วจะเอารถไป นี่ จะเอารถไปเข้าศูนย์ แต่ลงเว้นล่าไว้แล้วพะนะโอ้พี่นิด เป็นตาฮักแก หิวข้าวอยากกินปิ้งปลาอุ้ยขอบคุณดาวจากพี่จอมมาครับ ได้นอนหรือยังลูกได้นอนนอนมากับการเดินทางครับ ป๊อปปี้ ขอบคุณพี่บุตรนะครับผม50ดวง สระว่ายน้ำกำลังคิดอยู่เราต้องดู ตำแหน่ง ฮวงจุ้ยน้ำครับ ถ้าไปทำข้างหลังมันก็จะไม่เหมาะ ดูก่อน คนวันอาทิตย์เป็นมิตรกับวันจันทร์ถ้าวันอาทิตย์มาคู่กันสุดปังเลยจ้าขอบคุณครับ ใกล้เสร็จแล้วซอวันนี้อยู่ชลบุรีนะครับชลบุรีหรือระยองอ่ะ โอ้ยสิไปตัดผมจังไดนั่น ขาน้องแขนทำไมถึงช้ำครับพี่บอย แขนขา อันเพิ่นเป็นตะหลายมือแล้วตัวครับกำลังสิเซาแล้ว เตรียมจัด กระเป๋ารอ วันเกิดพระป่าครับผม โอ้ยเสียดายอยากให้แล้วท่าน อัชราเวียง ครับ จริงๆสารคามมันก็ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว บ่ได้ มันก็เลยไม่ค่อยมีโรงแรมดีๆเท่าไหร่นะครับก็จะมี ก็ดีอยู่แต่มันก็สิบ่คือจังหวัดอื่น เราก็เลยอยากทำมา จะเจอซอยเมื่อไหร่พรุ่งนี้ครับผม เดือนนี้หลังจากนี้ก็คือได้อยู่ด้วยกันตลอด ก็ แยกกันแค่วันนี้วันเดียว โอเคเดี๋ยวผมไปตัดผมกันนะครับแล้วทีนี้ก็จะ ไปเก็บของ กลับบ้านขอนแก่นนะครับ ไปแล้วเด้อทุกคน ไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับ